ทิ้งชีวิตเมืองหลวงกลายเป็นนายหัวขายทุเรียน สวนเขยจันทร์ชาคริต แย้มนาม อุดมสมบูรณ์ ขายผลไม้รวยกว่าตอนเป็นดารา ชาคริต แย้มนามร่วมงานทุเรียนไชยราชจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมโชว์ลีลารับทุเรียน หลังเข้าสู่โหมดชาวสวนลุยทำธุรกิจการเกษตรได้ราวๆ สาม ปี หันมาปลูกทุเรียนแนวอินทรีย์แทน ชาคริต แย้มนาม เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่รุ่งทั้งงานบันเทิงและธุรกิจ หลังผันตัวไปเป็นเกษตรกรปลูกทุเรียนขายที่จันทบุรี เมื่อไม่นานมานี้ก็ได้ฤกษ์รีโนเวทต่อเติมและสร้างคลับเฮาส์พร้อมสระว่ายน้ำเพิ่มเติมบนที่แห่งนี้อีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้อัปเดตการก่อสร้างมาเรื่อยๆ ล่าสุดก็เปิดบ้านใหม่พาทัวร์อีกครั้ง ซึ่งแบ่งออกเป็นสองโซนด้วยกัน ชวนส่องสวนชาคริต แย้มนามและครอบครัว ชมวิถีชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติ บนอาณาจักรผลไม้ สี่สิบ ไร่ ณ เขยจันทร์การ์เด้นจังหวัดจันทบุรี หลังจากแต่งงานกับภรรยาสาวแสนสวยอย่างแอนภัทธิรา และมีลูกชายสุดน่ารักอย่างน้องโพ มาเป็นโซ่ทองคล้องใจ ก็ทำให้เราได้เห็นอีกมุมของพระเอกหนุ่ม ชาคริต แย้มนามกันมากขึ้น ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือวิถีชีวิตเรียบง่ายตามสไตล์หนุ่มบ้านสวน ณ เขยจันทร์การ์เด้น อาณาจักรผลไม้กลางธรรมชาติที่ทั้งเขาและภรรยาตั้งใจสร้างไว้ให้ลูกชายในอนาคต โดยสวนจันทร์การ์เด้นหรือสวนของชาคริต แย้มนาม ตั้งอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี มีพื้นที่มากถึง สี่สิบ ไร่ เป็นมรดกตกทอดที่คุณตาของแอนทิ้งเอาไว้ให้ ก่อนหน้านี้ไร่สวนแห่งนี้ถูกปล่อยทิ้งไว้ตามธรรมชาติ มาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี จนกระทั่งประมาณเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งคู่ตัดสินใจสานต่อให้เป็นสวนผลไม้ที่คงความเป็นธรรมชาติเอาไว้ โดยเริ่มจากพื้นที่ด้านล่างก่อน บนเนินเขาเอาไว้ทีหลัง ซึ่งขั้นแรกก็คือการทำบ้านพักส่วนตัว และทำสะพานให้รถข้ามไปได้ หลังจากนั้นก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆ จนได้ฤกษ์ติดป้ายหน้าทางเข้าสวน ที่ชาคริตเป็นคนออกแบบและทำเองทั้งหมด ส่วนภายในก็เป็นบ้านหลังเล็กๆ สบายๆ เน้นความเรียบง่ายอยู่แบบพอเพียง มีเรือนแยกออกไปอีกหลัง เพื่อทำเป็นห้องนอนญาติหรือเพื่อนที่มาพัก และเป็นห้องเก็บของและอุปกรณ์ทำสวน ใกล้ๆกันยังมีเล้าไก่ไข่ที่เขาเลี้ยงเอาไว้อีกด้วย